รื้ออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะรื้ออีกแล้ว อันนี้คือห้องที่ว่าตอนแหม่มสิรีโนเวทตอนแรกเนาะค่ะแหม่มทุกคนอาจจะจำได้เนาะว่าเนี่ยแหม่มติดวอลเปเปอร์สีเทาไว้แล้ว แต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนค่ะทุกคนค่ะ เปลี่ยนเป็นสีใหม่จ้า ตอนนี้ก็รื้อออกใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน โมเดลก็สิลอกออกแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดึงออกแบบนี้เลยค่ะ เขาสิบ่ติดอันก้านี่เด้อค่ะทุกคนบ่ต้องห่วงว่ากาวของวอลเปเปอร์มันสิติดผนังมันบ่ติดเด้อค่ะทุกคนค่ะเนี่ย ถึงเฮาสิรื้อออกใหม่ก็คือ แต่ว่าถ้าเวลาเฮาติดกับผนังมันติดทน แต่ว่าตอนที่เฮารื้อน่ะ มันสิบ่มีกาวติดเลยบ่เหนียวเลยค่ะทุกคนค่ะดีสุดๆเลิศ รอบนี้ก็เปลี่ยนออกเนาะค่ะจากสีเทานี่แม่ก็สิมาเอาเป็นสีนี้สีนี้สิเป็นสีขาวออกครีมๆไข่ๆไหมค่ะเนี่ย เวลาเฮาไลฟ์ทรงไลฟ์สดมันก็สิสวยเนาะค่ะก็สิเป็นห้องทรงมินิมอลมินิใจ <laughs> นี่แหละค่ะ เบิ้งเนี่ยเตรียมมาแล้วอย่างหลายเลยนี่วอลเปเปอร์เป็นตับเป็นตับเลยประมาณ10กว่าอันเนาะค่ะ เปลี่ยนออกก็สิเปลี่ยนสีใหม่เฮ็ดใหม่เลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าต่างที่ให้ช่างเขาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ปกติห้องมันสิบ่มีหน้าต่างเด้คือเฮาเจาะเจาะบล็อกออกแล้วก็ติดหน้าต่างเรียบร้อยจ้า หน้าต่างนี่ก็สิคือห้องของโมเดลเนาะค่ะ มีมุ้งลวดแบบนี้พร้อมทุกคน มีมุ้งลวดอย่างดีเนาะค่ะ นี่เปิดออกบ้านก็สิประมาณนี้เลยค่ะ สิเอาออกใหม่สิเฮ็ดใหม่เบิดเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นห้องเก่าเนาะต้องติดวอลเปเปอร์ใหม่ทั้งหมดเลยนี่สีสวยบ่ค่ะสีนี่สิออกสีครีมๆขาวๆแน่แล้วเนาะค่ะรอเบิ่งเด้อค่ะว่าเฮ็ดเสร็จแล้วสิออกมาสวยปานใดเนาะส่วนฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างเก่าเนาะค่ะแล้วด้านพุ่นก็สิเป็นครัวเนาะค่ะทุกคนค่ะแล้วแม่งก็สิติดวอลเปเปอร์ตรงนี้ค่ะทุกคนแต่ว่ามันเปิดบ่ได้เด้อค่ะ ติดวอลเปเปอร์แล้วมันก็สิเอา ผ้าม่านมาติดหม้องนี้เป็นหน้าต่างสองด้าน ด้านนี้ก็ด้านพุ่นแต่ว่าด้านพุ่นเปิดได้แต่ว่าด้านนี้เปิดบ่ได้ด้านนี้ก็สิเอาวอลเปเปอร์สวยๆเป็นลายใหม่มาติดแต่ว่าก็สิเอาผ้าม่านมาปิดอีกเทื่อนึงตกแต่งให้มันเป็นแบบว่าสวยงามจังซี่แหมค่ะ บันไดพร้อมวอลเปเปอร์พร้อมคนก็พร้อม <laughs> นี่คือแกะออกฝั่งนึงแล้วเหลือฝั่งนึงที่บ่ทันได้แกะวอลเปเปอร์อันเก่าออกนะคะแกะออกหมดแล้วก็เตรียมตัวมาทำความสะอาดแล้วก็จังสิติดวอลเปเปอร์อีกรอบนึง วอลเปเปอร์อีกรอบนึงก็คือสิติดให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สิติดพื้นใหม่เนาะค่ะเนาะพื้นก็เป็นวอลเปเปอร์สำหรับปูพื้นเด้อค่ะทุกคนนั่นล่ะก็มารอชมเด้อค่ะว่าพอเสร็จแล้วแล้วมันสิเป็นแบบใดเนาะมันสิสวยปานใดเนาะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเฮามารอชมกันตอนที่มันใกล้เสร็จอีก EP ต่อไปเด้อค่ะว่าห้องเฮาน่ะออกมาแล้วมันสิเลิศบ่ <laughs> สิเป็นทรงมินิมอลมินิใจด้านหลังที่ว่าโมเดลยืนอยู่นั่นก็เป็นเตียงเด้อค่ะทุกคนเป็นเตียงเหล็กสั่งมาไว้แต่นานแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ประกอบ <laughs> รอห้องเสร็จแล้วก็สิเตรียมเอาอุปกรณ์เอาวัสดุต่างๆเอาแนวประดับห้องมาไว้เนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะไว้พ้อกัน EP หน้ารอชมเด้อว่าสิสวยปานใด